ครูคะอยากให้ครูวิเคราะห์นะคะ ละครเรื่อง สงสงครามสมรสนะคะ ที่เกี่ยวกับการฟ้องชู้ที่นางเอกแบบฟ้องชู้แล้วพระเอกเป็นทนายเนี่ยนะคะ ก็เนื่องจากว่าเขาเห็นว่าครูทำตรงนี้แล้วเขาตามตามเพจครูอยู่เนี่ยตามดูอยู่แล้วก็เห็นครูว่าเออมีติดครูมีหาทนายให้เอ่อเรียกว่าครูเป็นทีมเมียหลวงว่าครูครูเป็นทีมเมียหลวงครูดูแลเมียหลวงมาโดยตลอดในเรื่องของเอ่อทั้งโรคซึมเศร้าทั้งสะกดจิตทั้งเปิดไพ่อะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าครู หนูอยากรู้จังเลยครูดูให้หน่อย ว่าละครเรื่องเนี้ย หมายถึงว่า มันเหมือนมันเหมือนสิ่งที่ครูเจออยู่ไหมมันมันชีวิตจริงมันเป็นอย่างไรไหมเป็นอย่างในละครไหมเออเขาก็ถามครูว่าครูช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยเพราะมีคนบอกว่าละครนี้เกินจริงโน่นนี่นั่นเอ่อ สารภาพสิ่งแรกเลยนะบ้านครูไม่มีทีวีครูไม่ได้ดูละครครูไม่เคยดูละครเลยจริงๆแต่ว่าเออพอเห็นเขาบอกว่าเออครูให้ครูช่วยวิเคราะห์แล้วก็เรื่องนี้เขาบอกมันเป็นดังมากเลยครู Talk of the Town เลยอ่ะครูก็ดู ครูครูก็เลยดูในไอ้ที่เขาส่งมาให้อ่ะคือเขาลิงก์มาให้ในมือถือครูครูไม่ได้ดูในทีวีเพราะไม่มีทีวีครูก็ดูในมือถือดูก็ เออเขาบอกครูช่วยดูหน่อยว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ยหนูดูแล้วหนูติดมากเลยค่ะครูละครมันมันมากแบบดูแล้วสะใจมากสุดแบบเข้มข้นเจ้มจนมากเลยครูคะเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมคะเอ่อในตรงในศาลอะไรมันเป็นอย่างนั้นไหม อืม หลังจากที่ครูดูแล้ว ครูไม่ได้ดูหมดนะครูดูดูที่ตัวอย่างให้ดูอะครูเข้าเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ละคร มันจะต้องเป็นอะไรที่ เข้มข้นกว่าของจริง เข้มข้นกว่าสนุกกว่านะบางคนบอกสะใจอยู่ที่เมียหลวงค่ะที่เมียหลวงแบบครูอยากอยากรู้ว่าครูที่ครูเจอเมียหลวงเป็นอย่างนี้ไหมเอ่อเอาจริงๆนะ ทุกคนเล่นดีครูให้ความเคารพในนักแสดงทุกท่านอืมคุณแอปเล่นดีเอ่อตัวอิจฉาทุกคนเล่นดีหมดเลยนะคะแล้วก็ละครก็มีสีสันแบบดูมีมีทุกรสเลยแบบว่าเออนางเอกเศร้ามากแต่ก็มีทนายเอ่อมาเป็นกำลังใจถ้าครูเดาไม่ผิดนะเหมือนเออเหมือนอันพระเอกเป็นทนายอะไรเงี้ยเขาก็ว่า เออแล้วคนก็บอกว่าดูแล้วมันมากสะใจมากสนุกมากเลยนะคะอืม มาดูการวิเคราะห์ของครูนะ ละคร ก็คือละคร นะคะ เรื่องจริงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องสะใจไม่ใช่เรื่องมันมันเป็นเรื่องเศร้า เรื่องจริงมันเป็นหนังชีวิตค่ะ คนที่ครูดูแลอยู่ที่ครูสะกดจิตอยู่ที่ต้องมาบำบัดกับครูที่ต้องมาระบายเอ่อมาสอนหายใจบางคนเนี่ยครูต้องสอนให้เขานอนหลับได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนนะจะลุกขึ้นมาเข้มแข็งเหมือนคุณแอปในเรื่องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาถ่ายภาพแบบเก็บภาพแล้วฟ้องเฟ้องไม่ได้ลุกขึ้นมา เข้มแข็งแบบนี้เลยค่ะ จริงๆ บางคนที่ครูส่งไปหาทนาย กว่าจะหาทนายได้นี่ โอ้โห แบบ เอ่อ ไม่มีเรี่ยวแรง กินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลดสิบกิโล ในเรื่องคุณแอฟไม่ได้น้ำหนักลดสิบกิโล นะ แล้วเขามีเพื่อนที่ดีที่ support เขาด้วย ในเรื่องนะ นี่รู้สึกจะตัวละครอีกตัวหนึ่ง กับคุณเป้ยอะไรเนี่ย เล่นดีมากเลย เอาเล่นเป็นเพื่อนที่ดี เป็นกำลังใจให้กัน แต่ผู้หญิงที่ครูเจอหลายๆคนส่วนใหญ่แล้วหัวเดียวกระเทียมลีบไม่มีเพื่อน จะไปมีเพื่อนที่ไหน พอแต่งงานแล้วทำหน้าที่ภรรยาศรีภรรยา ดูแลบ้านดูแลช่องดูแลลูก ไม่ติดต่อเพื่อนที่ไหน ไม่มีเพื่อน ผู้หญิงที่ครูเจอเลยเจ็บช้ำน้ำใจ ส่วนใหญ่สู้ตัวคนเดียว อ้อ และไม่ใช่ผู้หญิงทุกคน มีเงินจ้างทนาย รู้ไหมว่าจริงๆแล้วทนายค่าตัวเท่าไหร่ ทนายขึ้นว่าความนะคะ เอาเฉลี่ยนะ แต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วก็ขนาดคนคนเดียวนะ เขาบอกว่าค่า ค่าใช้จ่าย ค่าของทนายเนี่ย ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคดี ขึ้นอยู่กับการต้องเดินทางกี่ครั้ง ความซับซ้อนของคดี อ่ะ มีหลักฐานครบไหม หรือมีไม่ครบต้องไปตามสืบอะไรหลาย หลายขั้นตอนไหม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยค่าตัวทนายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ครึ่งแสน ห้าหมื่น บาทบวกลบ อาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคดี ผู้หญิงบางคนไม่มีเงินก้อนนี้ค่ะ ไม่เหมือนในละคร อืม บางคนแบบ เอ่อ เรียกว่าเป็นแม่บ้านสามีหาเงิน การฟ้องร้อง นี่ นี่เฉพาะค่าทนาย ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมศาลต่างๆ ในการฟ้อง บางทีเราดูละครฟ้องเอามัน ฟ้องเป็นล้านๆเลย จำนวนเงินที่เรียกนะคะ มันมีค่าธรรมเนียมศาล สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่เรียกไป แล้วชีวิตจริงเนี่ย ศาลก็ไม่ได้แบบ แบบในนั้นด้วย <chuckles> นะคะ มีหลายแบบมาก มีแบบบางทีชู้บางคนโดนศาลด่าเปิงเลยนะ ผู้หญิงบางคนเป็นชู้โดนฟ้องชู้ในศาลด่ายับก็มี เออ แล้วก็เรื่องคือนางเอกในเรื่องโชคดี ต้องบอกว่านางเอกในเรื่องโชคดี คือ อ่ะ โชคร้ายที่สามีนอกใจ แล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนที่ดี และมีกำลังใจจากทนาย แต่ในชีวิตจริงที่ครูเจออยู่ เป็นซึมเศร้า กินยาต้านเศร้า นั่งเออเออเมอเมอ ทำงานไม่ได้ เจ้านายสั่งพักงานเลย บอกคุณไปพักงานมาก่อนจนคุณสภาพคุณ เหมือนเขาบอกสภาพคุณเหมือนศพมาก น้ำหนักลด สิบโล รู้ไหมว่าคำว่าน้ำหนักลดเนี่ย บางคนฟังเหมือนแบบพูดแบบตลกตลกขำๆ โอ๊ย อย่างนี้ก็ดีสิ สามีนอกใจจะได้ไม่ต้องลดน้ำหนัก บางคนก็พูดขำๆ ไม่ขำ ไม่ขำ การลดน้ำหนักจากการตรอม เขาเรียกการลดน้ำหนักแบบนี้เรียกว่าการลดน้ำหนักจากการตรอมใจ คุณคิดว่าการตรอมใจขำเหรอ?
ไม่ขำนะ การตรอมใจ ผู้ชายบางคนพูดบอกพูดกับครู บางคนมาแซวครูบอกครูไม่ขำนะ บอกเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเวลาสามีนอกใจแล้วภรรยาน้ำหนักลด ผมจะได้ให้น้ำให้ภรรยาน้ำหนักลดบ้าง ครูบอกครูไม่ขำ ครูไม่ตลกด้วย ครูไม่ตลก ไม่ใช่เรื่องตลก เวลาคุณผู้ชายไปคิดว่าเออการนอกใจหาเศษหาเลยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบอะไรอ่ะ ก็ลอกก็ติดคนอื่นแล้วเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่น่าไม่ไม่ไม่บิ๊กดีลไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่มาก ผู้หญิงบางคนนะ ถ้าเขาสูญเสียความไว้วางใจนะ ตลอดชีวิตเขาไม่มีวันลืมจนวันตาย ครูเคยส่งดวงวิญญาณ ครูเคยทำหน้าที่ผู้ส่งดวงวิญญาณคนที่เอ่อผู้ป่วยที่เอ่อผู้ป่วยมะเร็งที่เขาเสียใจเสียใจด้วยแล้วก็สามีนอกใจด้วย วันสุดท้ายของชีวิตเขายังพูดเรื่องนี้อยู่เลยค่ะ อืม มันเจ็บปวดนะ คุณผู้ชายอาจจะมองว่าเวลาคนนอกใจอะไรเงี้ยช่างมันเถอะเขายังจับไม่ได้ถ้าเขาจับได้อย่างเก่งก็ขอโทษนิดๆหน่อยๆอย่างเก่งก็แบบเฮ้ยผมจะไม่เอาแล้วคุณรู้ไหมว่าความเจ็บปวดของเขามันแค่ไหน คุณก็เหมือนเด็กๆที่แบบว่าไปจุดไฟแช็กในปั๊มน้ำมันไปอะไรคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบแค่สนุกๆคุณไม่รู้หรอกว่าความเสียหายที่ได้รับน่ะผู้หญิงบางคนนี่ชีวิตพังทั้งชีวิต คุณคิดว่าเหมือนแผลเจ็บแบบแผลถลอกแผลหกล้มนิดหน่อยๆไม่ค่ะมันเป็นแผลที่อยู่ในสมอยู่ในใจและอยู่ในสมองเขามันเป็นแผลที่เป็นแผลเป็นค่ะ เป็นสกาเป็นแผลเป็นที่อะไรก็ลบล้างไม่ได้ บางคนสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่าฉันไม่ฉันไม่ดีตรงไหนทั้งที่จริงๆแล้วผู้หญิงเหล่านี้ดีมากๆแล้วคุณรู้ไหมการที่คุณนอกใจผู้หญิงที่เขารักคุณมากที่สุดคุณกล้าบอกเลยว่าภรรยาของส่วนใหญ่นะผู้ชายที่ได้ภรรยาที่ดีเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่รักคุณมากที่สุดในโลกรองจากแม่ของคุณ แต่คุณกลับทำกับเขาแบบนี้ คุณไม่รู้หรอกว่า ถ้าวันคุณสูญเสียเขาไป เขาผู้หญิงนี่มีความอดทนสูงมากเวลารักใครจะอดทนแล้วพยายามจะมองคนที่รักในแง่ดีว่าโอ้เขาคงหลงผิดแหละเดี๋ยวเขาก็คงจะกลับเนื้อกลับตัวได้เขาคงคือแต่พอรู้ว่าผู้ชายไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเธอเลยแล้ววันวันใดวันหนึ่งที่เธอหมดความอดทนอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะแล้วคุณรู้ไหมว่า ต่อให้ผู้ชายหลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ภรรยาที่ดีที่สุดแล้ว ต่อให้ตัวเองตายไปอีกกี่ชาติก็ไม่รู้ว่าจะเจอผู้หญิงที่จะมารักคุณมากเท่านี้อีกหรือไม่คุณไม่มีวันรู้คุณอาจจะไม่เจออีกเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีภรรยาที่ดีอยู่แล้วนะคะ อย่าริอ่านนอกใจ คุณมีของมีค่าที่สุดในชีวิตของผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งคุณไม่ใช่เทวดาไม่ใช่เทพเทวดาเลยนะผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งถ้ามีผู้หญิงมารักคุณมากขนาดนี้คุณไม่ควรทำร้ายเขา เข้าใจไหมคะไม่ควรทำร้ายเขาไม่ควรคิดว่าแหมก็แค่นี้เองมันไม่ใช่แค่นี้ค่ะคุณทำให้เขาทำให้เขาเจ็บมากนรกจริงๆค่ะแล้วก็ถ้าคุณสูญเสียเขาไปเนี่ยกูไม่กลับเนี่ย หลายคนผู้ชายหลายคนเนี่ยจบโดยจบแบบไม่เหลือใครเลย นะการนอกใจไม่ใช่เรื่องสนุก คิดให้ดี นะคะไม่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 ควรทำไม่ว่าคุณจะคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเขายังไงเขาของตายเขาก็ไปไหนไม่ได้ของตายอย่าให้ของตายฟื้นอย่างที่บอก คุณโชคดีอยู่แล้วถ้าคุณเจอผู้หญิงที่รักคุณมากที่สุดในโลกผู้ชายบางคนทั้งชีวิตบางคนเป็นเศรษฐี บางคนมีเอ่อเครื่องบินส่วนตัวเป็นของตัวเองบางคนเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของโรงแรมเจ้าของ ทั้งชีวิตเขาไม่เคยเจอรักแท้ไม่เคยเจอใครรักเขาเลยถ้าคุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่รักคุณมากขนาดว่า เสียสละทุกอย่างได้ดูแลคุณแบบ คุณเจอผู้หญิงคนนี้แล้ว คุณอย่าเสียเขาไปเพียงเพราะความสุขข้างหน้าเล็กๆน้อยๆอย่าไปหาเศษหาเลยแล้วชีวิตไม่ได้สนุกแบบนั้น นะชีวิตไม่ได้สนุกเหมือนในละครนั้นละครเรื่องนี้อ่ะกลับมาที่ละครเรื่องนี้เขาบอกให้ครูครูวิเคราะห์ครูก็ดูว่าโอ้ละครก็เข้มข้นอ่ะเนาะมันก็คือมันก็คือสีสันของละครครูไม่ได้บอกว่าไม่สมจริง ก็สมจริงแบบเกินจริงนิดนึงเกินเกินจริงในความเป็นจริงนางเอกไม่มีแรงไปถีบใครอย่างนั้นนะ น้อยคนส่วนใหญ่ที่ครูเจอบางคนนะ ไม่มีแรง ถ้าเห็น ผู้หญิงหลายคนถ้าเห็นสามีแต่งงานกับคนอื่นในงานแบบนั้นนะ มือไม้เขาจะเปลี้ยลงไปกองกับพื้นเลยเดินไม่ไหวเลย เคยมีคนนึงเขาบอกเขาจะไปเก็บหลักฐานมาคุยกับทนายแล้วไปเก็บหลักฐาน ทนายบอกว่าเอาภาพมาอย่างเงี้ยบางคนก็ตัดคล้ายๆตามไปอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆเธอทำไม่ได้ พอเธอรู้ว่าเธอกำลังจะเห็นภาพสามีเธอกับผู้หญิงอื่น เธอบอกว่าเข่าเธอทรุด มือที่เธอจับกล้อง อ่อนแบบอ่อนแบบเหมือนคนจะเป็นลมเหมือนคนใจจะขาดมืออ่อนจนในที่สุดเธอก็จับภาพไม่ได้ เธอเป็นซึมเศร้า คือ นะชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ทุกคนโชคดีแบบนั้น ไม่ใช่ทุกคนอย่างเนี้ยในเรื่องก็จะมีคุณเป้ยเนาะเล่นเป็นเพื่อนโอ้โหเพื่อนที่น่ารักมีกองชงกองเชียร์ครูไม่อยากให้มีกองเชียร์ในความเป็นจริงนะสมมติในเรื่องจริงไม่อยากให้มีการเชียร์ไอ้ทีมเมียหลวงทีมเมียหลวงคือไม่อยากให้มีการบอกข้อมูลมากเกินไป อ่ากรณีหนึ่งอย่างเช่นถ้าครูเป็นเพื่อน ถ้าครูมีเพื่อนแล้วครูรู้เพื่อนครูเนี่ยมันไม่รู้ว่าสามีนอกใจ เพื่อนแท้ต้องบอกค่ะถ้าเป็นครูครูจะบอกเขาแค่ครั้งเดียว ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเธอต้อง move on กับชีวิตเธอนะเธอไว้ใจคนคนนี้ไม่ได้แล้วนะ เธอต้อง move on แล้วเธอจะเอายังไงกับชีวิตของเธอแล้วครูจะบอกเขาครั้งเดียว แต่ครูจะไม่เป็นเฮ้ยฉันอยู่ทีมแกฉันอยู่ทีมเมียหลวงเดี๋ยวฉันจะคอยบอกแกว่าเขาไปทำอะไรนี่เธอรู้ไหมเขาโพสต์น่ะเนี่ยซื้อเขาซื้อนาฬิกาให้กันนะนี่เขาซื้อกระเป๋าไปเป็นแสนให้กันด้วยแกรู้หรือยังคือเราจะไม่เอาข้อมูลมาเติม เราจะไม่เอาข้อมูลมาเติมให้ผู้หญิงที่เจ็บปวดอยู่แล้ว บางผู้หญิงบางคนมาเล่าให้ครูฟังว่าโหเจ็บปวดมากซึมเศร้ากินข้าวไม่ลงบอกบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปส่อง หลังจากที่คุณรู้คุณเตรียมฟ้องคุณเตรียมแล้วคุณคุณไม่ต้องไปส่อง เพราะว่าเมียน้อยอ่าพวกนี้เขาพยายามจะโพสต์โพสต์เพื่อแบบให้เยาะเย้ยโพสต์เพื่อให้เราเจ็บโพสต์เพื่อให้เราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เราทะเลาะกับสามีบางคนไปดูแล้วก็เศร้าดูแล้วก็จิตตกดูแล้วก็คุณไม่ต้องไปดู คุณแค่รอรออ่ากระบวนการในชั้นศาลคุณได้หลักฐานทุกอย่างคุณไม่ต้องไปดูละ ก็จะมีพวกที่เขาแบบทีมเมียหลวงทีมเมียหลวงคือเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเพื่อนที่ทำงานก็จะบอกว่าเนี่ยรู้ไหมฉันไปเจอเขาไปเดินด้วยกันนะที่ห้างโน้นห้างนี้เนี่ยเขาไปดูหนังกันมาแล้วรู้ไหมเนี่ยเขาซื้อกระเป๋าให้กันด้วยนี่เธอรู้ไหมเธอไม่ต้องไปบอกเขา ไม่ต้องไปบอกให้เขารู้อะไรแค่เขารู้ว่าสามีเขานอกใจเนี่ยเขาก็เจ็บจะตายชักอยู่แล้วเจ็บไม่รู้จะเจ็บไงแล้วคุณไม่ต้องไปรายงานเขาว่าเห็นเขาเดินด้วยกันที่นั่นเห็นเขาไปนั่งกินร้านหรูที่นี่เห็นเขาซื้อกระเป๋าให้กันไม่ต้องบอกเขานะคะเพราะว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าขยี้ บอกครั้งแรกเป็นการเตือน ให้เขาอย่างสมมุติถ้าครูเจอเพื่อนแล้วรู้ว่าเพื่อนคนนี้ถูกสวมเขาครูจะบอกให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาแล้วเขาต้องไปจัดการถ้าเป็นเพื่อนรักกันนะครูจะไม่ครูจะบอกเพื่อนค่ะ อืม แต่ถ้า บอกแล้วครูจะไม่ไปขยี้ค่ะ จะไม่ไปบอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยมันไปเที่ยวกันน่ะมันไปจองตั๋วเครื่องบินฉันเห็นที่สนามบินเนี่ยฉันเห็นไปเที่ยวกันสนุกคงจะมีความสุขกันมากเลยเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่แบบทีมนั้นทีมนี้ในชีวิตจริงไม่มีมันไม่ใช่กีฬาสี ในชีวิตจริงมันไม่ได้สนุกและมันไม่ได้สะใจเหมือนในละครโอ้เราดูละครเราดูสะใจแต่ในชีวิตจริงนั้น ถ้าเราพบว่าใครที่เขาสามีนอกใจแล้วเราไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามเห็นเขาไปกับเมียน้อยไม่ต้องไปบอกเมียหลวงไม่ต้องไปขยี้นะไม่เอานะเพราะว่า เอ่อเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเอ่อ move on กับชีวิตของเขาเขาเขาเจ็บปวดอยู่แล้วเขาเราไม่ต้องไปให้ข้อมูลอะไรเขาเพิ่มกว่านั้นอีกนะคะเขาต้องการกำลังใจจากเพื่อนแต่กำลังใจไม่ใช่การขยี้นะมันไม่สนุกไม่ต้องไม่ต้องกองเชียร์เรา นะเอาไว้ใครที่ ไว้เดี๋ยวคุณมีเวลาจะทำคลิปนะว่าเราจะทำยังไงถ้าปลอบใจเพื่อนยังไงนะปลอบใจกับขยี้ไม่เหมือนกันนะคะก็เป็นว่าละครเรื่องนี้เล่นดีกับทุกคนแหละแต่ในชีวิตจริงนั้นไม่ใช่ทุกคนโชคดีเหมือนนางเอกแล้วทุกคนเศร้าเศร้ามากๆด้วยค่ะแล้วต้องการกำลังใจมากๆมากกว่าความเอ่อมากกว่าการเชียร์แบบเอ่อ อยู่ทีมเธอนะอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาต้องการกำลังใจมากกว่านั้นอีกนะคะเอาเป็นว่าใครต้องการแอดละต้องการปรึกษาเปิดไพ่สะกดจิตหรือต้องการที่จะให้เอ่อรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้นนะคะแอดไลน์มาจองเวลาปรึกษากับครูได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ